จับใบแดงขึ้นมาโอ้ขวัญตาถึงคราจากแล้วลูกผู้ชายไม่คลายเปลี่ยนแนว ยอมแล้วชาติต้องการทหารไทยพีชีพทูลถวายเสียดายนงครานอยู่บ้านนาพี่ไม่มีเวลาให้เจ้าเห็นหน้าดังก่อนเคยทูลหัวพี่เอ๋ยน้องฟังพี่เอ๋ยก่อนลา เอายังไม่สวัสดีกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับแหม มาไม่ทันในช่วงแรกช่วงเปิดหัว ครับเพลงเมื่อสักครู่ทหารเกณฑ์ผลัดหนึ่ง
สมัยก่อนผัดสองดังก่อนผัดหนึ่งเนาะ
ผัดสองดังก่อน
แล้วก็มาผัดหนึ่ง
ผัดหนึ่งก็มาดัง
ไปยันผัดสามเลยนะ
ผัดสามก็ดังผัดสองผัดสองของคุณ
สอนชัย
ไม่วิเชียรผลัดหนึ่งนี้ของคุณสุริยาฟ้าปทุมนะครับ
นะฮะ
ซึ่งเป็นหัวหน้าเก่าของผมเอง
อ๋อนะฮะเมื่อก่อนเคยอยู่วงสุริยาฟ้าปทุม
อยู่ตั้งแต่เป็นนักร้อง แล้วก็จนกระทั่งมาฝึกเล่นตลกแล้วก็มาเล่นตลกอยู่ที่วงสุริยานี่แหละ
อ๋อ
เพราะช่วงนั้นนักร้องก็ร้องเพลงไปจำอยู่วงสุริยา
ครับ
ช่วงที่ครูเตียนใจสุริยาประเสริฐทำวงให้
ทำวงให้
แล้วก็มีนายทุนอีกหลายท่านนะมาร่วมทำทีหลังอีก
ครับ
เสร็จแล้วก็พอดีร้องเพลงไปตลกขาด
มา
ผมก็ต้องมาเล่น
ตลกขาดไม่เย็บเหรอครับ
ขาดเย็บ ไม่ใช่
อ๋อ
คือตลกนี่มันต้องมีคู่หูกันนะเหงาสองคนก็ได้สมัยก่อน
ครับ
ไม่มี backup นะ
ไม่มี
ไม่มี backup
เหมือนเป็นทอล์กโชว์อย่างอื่นเลยนะ
ผมใช่
จริงๆทอล์กโชว์ยุคปัจจุบันเนี่ยมาจากตลกหน้าม่านของวงดนตรีนั่นแหละยืนคุยกันไปเรื่อย
ถ้าจะแบบถ้าเป็นชุดก็ต้องไปกองสองหน้าตึงปุ้งปุ้งตบมุกอะไรพวกนี้ เวลาจะร้องเพลงก็ทำปากเอาทำดนตรีทำปากเอาแต่
ติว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 ติมติมติม
คุณเอ๋ย สงสัยไม่เคยมีแฟน
ก็เล่นกันไปงั้นเลย
หลังจากนั้นก็มาเล่นตลกก็ยาวมาเรื่อยแล้วก็มาทำทีมตลกหลังนี้ก็มา เรื่อยๆแล้ว
ฮะ
ก็มาทำรู้สึกจะมีทีมเป็นของตัวเองครั้งแรกรู้สึกจะทำกับคุณหม่ำจกมก
เก้ายอดใช่ไหม
ชื่อเก้ายอดครับเพราะทีแรกก็หลังจากแตกไปอยู่วงลูกทุ่งแล้วก็
ฮะ
มาทำเป็นทีมมั่งอะไรพวกนี้นั่นแหละ
ครับ ก็เริ่มต้นจากวงดนตรีก่อน
ครับวงดนตรี
แล้วก็มาเป็นตลกหน้าม่านแล้วก็ซ้ายนี่ก็มาเป็นตลกคาเฟ่
ครับ
อยู่ยุคเฟื่องฟูตลกคาเฟ่เนี่ยผมจำได้นะ ผมเนี่ยเคยไปนั่งดูตลกคาเฟ่เนี่ยตอนนั้นผมยังไม่ได้เข้าวงการเพราะยังเป็นเขาเรียกว่าเป็นมือสมัครเล่นอยู่ คาเฟ่เนี่ยเปิดยันเช้าเลยนะ
เช้าครับ
ผมเนี่ยเคยเจอกับพี่นักมวยคนหนึ่งที่เป็นแชมป์โลกดังเลยนะ
เมืองชัยกิติเกษมป่ะไปประจำสมรัก
นั่งเช้าเลยพี่สามารถไม่ใช่กรุณนี่แหละ
สามารถพยัคฆ์อรุณก็ไป
โอ้โห
นั่นแหละ
นั่งกันเช้าเลยออกมาพระบิณฑบาตที่ตลกก็พูดเล่น
ใช่
มันเรื่องจริงเลยนะ
ก็ผมเล่นที่สุดท้ายบ้าง วิลล่าบ้างพระรามเก้าบ้างที่สุดท้าย
เส้นถนนเพชรบุรี
ใส่บาตรพระรวมพร้อมเลย
จริง
เพราะเล่นกันหลายรอบใน
ผมเนี่ยไปดูตลกผมก็ออกมาใส่บาตรพระเหมือนกัน
แต่ช่วงที่ทำทีมเก้ายอดกับคุณหม่ำช่วงนั้นยังไม่บูมขนาดนี้ก็จะมีแบบบ้างเล็กๆน้อยๆมีคาเฟ่บ้างแต่ไม่ถึงกับเยอะแต่ต้องตลกดังป๋าเทพเด่นเด๋อเทพตอนนั้นเขากำลังรุ่งกันดังมากเราก็สู้เขาไม่ได้แต่ว่าอาศัยว่าก็แก๊กไปทำทีมไปเรื่อยๆจนกระทั่งนี้ก็แตกหน่อแตกกอกันมาเรื่อยแล้วเนี่ยเพลงลูกทุ่งเก่าๆสมัยก่อนนี่รู้ว่าโอ้โหมันอยู่กันมาจนแบบประเภทที่ว่าอะไรนะเงาคือเราต้องสู้ชีวิตจริงๆ
ใช่
คุกคีจนได้ประสบการณ์มา
บางคนบอกโอ้เด็กไปเป็นดาราเด็กไปเป็นนักร้องลูกทุ่งเลยนะแต่ไม่ได้มาดูตอนเราอดเนาะตอนเดินสายตอนคอนวอยแล้วอดนะโอ้ยอย่าพูด
แล้วเพลงเนี่ยคุณหม่ำเขาชอบ คุณหม่ำชอบเพลงของคุณสุริยาเพลงกิ่งฟ้าช่อนี้หรือมีคนปองชอบไปผมร้องให้ฟังเพลงนี้อีกเพลงแต่ว่าคุณธานินทร์อินทรเทพก็เคยไปร้อง
คือร้องทั้งลูกกรุงลูกทุ่งเลยนะเพลงนี้กิ่งฟ้าเนี่ยนะฮะ
เพราะว่าอาจารย์กิระโหระบุตรเป็นคนผู้แต่งผู้ประพันธ์แต่นี่ท่านเสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
ครับนี่ไปพูดถึงลูกทุ่งเก่าๆเมื่อตอน ช่วงสภาหน้าหนึ่งก็พูดถึงข่าวหลวง
พ่อคูณ
โตครับ
ดีขึ้นเยอะเลยอาการของท่าน
ในฐานะที่เราเป็นลูกศิษย์ลูกหา
ครับ
ครับก็ทุกๆปีไม่ใช่ทุก <coughs> ประธานด้วย จัดงานแสดงมุทิตาจิตวันเกิดหลวงพ่อ
ครับ
จะเป็นวันที่3 4 5ตุลาคมทุกปีพอวันเกิดท่านก็มี โอ้มีมหรสพสมโภช
สารพัดเลย
ผมก็นำดนตรีตลกไปนะเอาวงใหญ่ไปเลย
ไปโฮมไปแห่กันเลยนะ
คอนเสิร์ต3 วัน 3 คืนไปเลย2 วัน 2 คืนเลยว่า
3 4 5เลยเนี่ยนะ
ครับแล้วก็มีมวยแชมป์โลกด้วยก็ไปเจอทุกปีแต่ว่า ไม่ใช่เฉพาะจะไปแต่เพราะวันเกิดท่านวันไหนว่างๆถ้าผมมีโอกาสผมก็แวะไปกราบท่าน
ถือว่าเป็นศิษย์เอกคนหนึ่งเหมือนกัน
ครับผมก็ได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ครับพี่นันโทพี่ตาผีพี่วัดล้างพี่ไก่โต้งอะไรพวกนี้นะแล้วก็อีกหลายๆท่านนะเจจูเจนา ซึ่งเป็นลูกศิษย์ลูกหาใหญ่ตัวนั้นก็มีโอกาสให้ผมได้ รับใช้หลวงพ่อเวลาท่านไปพอผมไปนะบางทีไปประคองท่านไปสงน้ำไปอะไรบ้างเป็นบุญของผมนะ
ครับ อืม อ่า ครับ
ช่วงที่ท่านแข็งแรงดีอยู่อ่ะ
อืมฮะ
ก็
ปีนี้90แล้วนะหลวงปู่นะ
89แล้วครับ
อืม
89จะ90แล้ว
ครับ
ก็ท่านแข็งแรงดีพอเวลาไปเจอทีไรก็เป็นยังไงครับหลวงพ่อสบายดีไหมครับ
อืม หลวงพ่อว่าไง
ไม่ต้องห่วงกูดอกลูกหลานเอ้ย
อืม
พากันรักษาตัวให้รอดมึงไม่ต้องห่วงกูกูสบายดีอยู่
เออ
กูยังไม่ตายง่ายๆดอกท่านจะบอกอย่างนี้
<laughs> เออนี่เนี่ย
ก็ไปกราบขออนุญาตท่าน
อย่างวันนี้ท่านบอกว่ากูสบายดีไม่เป็นไรดอกเลยนะเออ
กูไม่เป็นไรดอกลูกหลานเอ้ย
เออ
พวกมึงพากันรักษาตัวให้รอด
เออ
เพื่อนมันทำความดีกันก็ไว้คิดถึงกูก็มาหากู
ฮะ เออ
ทำไมคิดถึงไม่ต้องไปกูจะมาหามึงเองนะ มาหาในภาพของหลวงพ่อแบบว่ามาหาแบบเขาเรียกอะไร
<laughs> เออ ฮะ
ในญาณในฌานอะไรพวกนี้
อ่า
หลวงพ่ออนุญาตผมแล้วก็นับเป็นบุญนะ
นี่นะ ฮะ
มุกหลวงพ่อคูณเนี่ยก็
ครับ
เกือบ20 ปีแล้วมั้งเข้าไปกราบท่าน
อืม อ่า
ก็เล่นครั้งแรกกลัวเป็นบาปเหมือนกันนะ
ครับก็ต้องไปขออนุญาตท่าน
เราก็กลัวเป็นบาปสิ
ฮะ
สมัยนั้นอยู่กับหม่อมเหยิน
เออ
ก็มาไปกราบหลวงพ่อครับผมโอเลี้ยงกราบขออนุญาตเราเสียงหลวงพ่อไปเล่นตลกนี่มันจะเป็นบาปไหมครับ
อืม อืม
หลวงพ่อท่านก็นั่งไปอย่างนั้นตอนนั้นท่านแข็งแรงอยู่นะหน้าหนาวพอดีไปกราบท่านท่านบอกไม่เป็นไรหรอกลูกหลานเอ้ยอนุญาตให้มึงทำมาหากินไปไอ้น้อยๆเอ้ย
อ่า อ่า อืม เออ
ไม่เป็นบาปดอก
อ๋ออันนี้
เดี๋ยวขี้กากก็กินหัวมึงเองนะขี้กากผมพูดเอง
<laughs> อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับบาปนะฮะอันนี้เกี่ยวกับว่าไม่ค่อยได้สระหัวนะฮะ
สกปรก ท่านเมตตา
เหมือนกันกับ
ท่านเมตตา
พระเดชพระคุณพระราชธรรมนิเทศหรือหลวงพ่อพระพยอมมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมทำรัฐบาลหุ่น
ใช่ เอาเหรอ
แล้วก็มีการเขาเรียกว่าทำหุ่นพระเลยนะองค์เล็กๆเลยแล้วผมเนี่ย
เอารัฐบาลโหนจำได้
เป็นคนที่ภาค
เหรอจำได้จำได้
ผมก็ว่า อาตมา ก็สอนธรรมะธรรมโมญาติโยมแรงต่างนี่ปรากฏว่าโอ้โหมีผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง
ว่า
ถ้าบอกนี่ต้องว่ารู้เลยเป็นระดับท่านรองผู้ว่าราชการเลยนะ
เหรอครับใคร
โทรสายด่วนมาเลยบอกว่าพวกคุณเล่นกันอย่างนี้เนี่ยเอาพระเอาเจ้ามาเล่นโอ้พวกผมสั่นกันเลยนะทำไงรู้ไหมฮะ
ฮะ เหรอเหรอ
ก็ไปกราบหลวงพ่อพระพยอมเนี่ยฮะ
ครับครับ
นะพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพยอมบอกว่า
อืม นะ
โยม
อืม
วันพรุ่งนี้นะวันนี้แหละคือว่าเราไปตอนกลางวันใช่ไหม
ครับ อ่าอ่า
แล้วบอกว่าเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยโยมรายการโยมเนี่ย
อ่า
มีตอนกี่โมงบอกตอนเนี้ยสักวันทุ่มสองทุ่มเนี่ยวันสองทุ่มเนี่ยนะหลังข่าวเนี่ยนะ
อ่า อ่า ครับ
อาตมาจะไปเอง
น่ะ
จะมาแก้ข่าวให้นะเราเอ๊ะหลวงพ่อจะมาแก้ข่าวให้ยังไงนะฮะ เรื่องนี้เพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่เพราะผู้หลักผู้ใหญ่เขาติ่งมาเนี่ย
ครับ อ๋อ
เราก็ยังทำหุ่นเหมือนเดิมนะ
อ่า
เราก็ยังสั่นอยู่เลยว่าระดับผู้ว่าเนี่ยนะสมัยนู้นนะหลายปีเป็น 10 ปีแล้วนะ
อ่า ครับ
เราก็ยังทำหุ่นแต่ว่าหลวงพ่อพยอมบอกว่าเดี๋ยวจะมาแก้ให้
อ่า
พอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ทำหุ่นปรากฏว่าก็เหมือนเดิม
อืม
เราก็ โดนด่าแน่เพราะว่าเมื่อวานนี้ยังโดนผู้ว่าด่าไปทิ้งแล้วเนี่ยนะฮะ
อ่าครับ
คือท่านก็ไม่ได้ด่าแล้วแต่ว่าท่านก็ออกแสดงความคิดเห็นมานะ
อ่า
ปรากฏว่าหลวงพ่อพระพยอมองค์จริงมาเลย
องค์จริงมาเลย
องค์จริงมาเลยปุ๊บเข้ามาในรายการเลย
ครับ
พอเสร็จแล้วหลวงพ่อก็นั่งลงมาเราก็กราบท่านแล้วก็นิมนต์ท่านนั่งลงมาเนี่ยนะฮะแล้วก็ถามว่าที่มาเล่นอย่างนี้เนี่ยผิดไหม
อ่า อ่า อ่าอ่าแล้วท่านว่าไง
ท่านบอกว่า
อ่า
พวกหนังพวกละครที่เล่นกันทุกวันเนี่ยพระปลอมทั้งนั้นละโยม
อืม
ไม่มีใครเอาพระจริงไปเล่นหรอกโยมเพราะฉะนั้นโยมถึงแม้ว่าจะเอาหุ่นมาเล่นเนี่ยก็ไม่ได้ผิดอะไรโอ้โหโล่งเลย
แน่นอน นะ เพราะนั้นโล่งเลย
ถือว่าได้
ครับ
เรียกว่าท่าน
ได้อานิสงส์นะท่านเมตตา
มาช่วยท่านเมตตา
และมาผู้หลักผู้ใหญ่
เพราะพระที่เล่นในละครในหนังเนี่ยไม่ใช่พระจริงนะพระจริงเล่นไม่ได้เป็นอาบัติเป็นบาป
ครับ พระปลอม นี่ก็แหยมยโสธร
ใช่ไหมนี่อย่างนี้โอ้นี่เหมือนมาก
วอหมาบ้าก็เป็นหลวงพ่อ
ภาษาบ้านผมเรียกคือมากเลยเล่นคือมากเลยนะคนนี้ ใช่ไหมฮะ
หลวงพ่อยืมตังค์200เนี่ยนะ
เพ ราะว่าการแสดงเนี่ยนะมันก็จะเป็นอย่างนั้นแต่นี้ตอนนั้นเราทำหุ่นเนี่ย
ท่านอนุญาตเรียบร้อย ครับ
บางท่านก็ไม่เข้าใจแต่ว่าท่านก็มาช่วย
แต่บางคนอาจจะแบบอาจจะคนคิดแคบไปนิดนึงเอางี้ดีกว่าคนที่ทำให้ศาสนาที่โมยังมีมากมายเยอะ
เยอะแยะ
ไม่ใช่แบบเรานะเราเนี่ยยังแบบว่าคือ
ฮะ คือเราบอกว่าเราเล่นเราก็คือเล่นนะ
เอาเสียงมา คือสร้างสีสันเท่านั้นเอง
ฮะ
คนบางทีพระจริงยัง ทำเป็นตัวไม่ดีก็มีมันก็มีหลายแบบ
ไปเลี่ยไรไปเขกสลากขากน้ำมนต์อะไรต่างๆเยอะแยะ
แล้วเรื่องแค่นี้จะทำเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตใช่ไหมฮะ
นะฮะ
บางทีเราก็ได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่เรียบร้อย
ครับ
โดยเฉพาะหลวงพ่อพยอมก็เหมือนกันผมไปเจอท่านที่เดอะมอลล์งามวงวาน
ฮะ ฮะ ครับ
หลวงพ่อครับกราบขออนุญาตเอาเสียงหลวงพ่อไป
อืม
เล่นหน้าเวทีนะไอ้เจริญพรมันเป็นความสามารถของเราเล่นไปแต่โยมนั่นท่านก็ตัดท่านก็พูดอย่างนี้
นะ นะฮะ ใช่นะฮะ
อันนั้นก็นับเป็นบุญนะครับสวัสดีครับหมดเวลาพอดีเอ้ย
เฮ้ย มาข่าวพื้นบ้านกันหน่อยสิ
ข่าวพื้นบ้านแล้วก่อนแหมวันนี้อาจจะเสียงแหกเสียงแห้งหน่อย
ฮะ
นะมา ไปข่าวแรกของเราวันนี้ก็นี่เลยไปที่จังหวัดตรังครับ
เนี่ย
ใช่ไหมฮะ
น
จังหวัดตรังเนี่ยเขาบอกนกปากห่างมันมาอีกแล้ว
ก
นกปากห่างที่ว่ามันมากันเยอะเลย ก็วันนี้แหละครับวันที่8 มกราคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากที่มีฝูงนกปากห่าง
อืม
จำนวนกว่า 4,000 ตัวครับ อพยพเข้ามาอาศัยในบริเวณนาข้าวที่ชาวบ้านปลูกในเขตพื้นที่รอยต่อระหว่างหมู่ที่2บ้านควนสง
อืม
ควนนี่เป็นเหมือนเป็นเนินเป็นอะไร
เป็นเนินเป็นภูเขาอะไรขึ้นไปนะ
ครับผม ตำบลนายงใต้อำเภอเมืองจังหวัดตรังครับ กับหมู่3บ้านนาข้าวนาข้าวเสียเหรอ
หน้าข้าวเสีย
เอ้าตำบลนาข้าวเสียทำไมข้าวเสีย
<laughs> มันชื่อของเขาอะ
อำเภอนายงจังหวัดตรังครับสร้างความฮือฮาเป็นที่สนใจของประชาชนจำนวนมากเลยทีเดียว
ครับ
ล่าสุดนายธวัฒน์อุดมคณารักษ์ปศุสัตว์จังหวัดตรังพร้อมด้วยนายนิกรศรีแก้วครับปศุสัตว์อำเภอนายง
สองอำเภอ
นายชำนินาคเล็กผู้ใหญ่บ้านหมู่
อืม
3บ้านควนสวรรค์นายจำนงชัยสอน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนายงใต้
อืม
เดินทางไปตรวจสอบพื้นที่พร้อมให้คำแนะนำชาวบ้านว่า ฝูงนกปากห่างอพยพหนีหนาวมาจากประเทศไซบีเรียเปล่า
ใช่ฮะแถวไซบีเรีย
เข้ามายังประเทศไทย
ทางจีนทางรัสเซียนู่นฮะ
และคงจะต้องมาอาศัยเป็นชั่วคราว
อ่า
<coughs> อย่างนี้ไซบีเรียเนี่ย
ฮะ
เราเขารู้ได้ไงว่านกมาจากไซบีเรีย
ฮะ
มันบอกเหรอ
<laughs> ก็คาดเดาอ่ะเพราะแถวนั้นมันเยอะ
ปศุสัตว์จังหวัดตรังกล่าวว่าแม้นกจะไม่ได้เหยียบย่ำต้นข้าวเสียหายมันกินหอยเชอรี่
น่ะ
แต่หากพบว่ามีฝูงนกตายก็ให้นำซากไปให้ปศุสัตว์ตรวจก่อนนะ
ถ้าเจอนะถ้าเจอตายนะ
เดี๋ยวเผื่อเจอไข้หวัดไข้หวัดนกหรือไม่ก็อาจจะไม่ทราบได้
ครับ
ป้องกันไว้ก่อนอย่าเข้าใกล้บริเวณต้นไม้ที่นกเกาะ
มันขี้เยอะนี่
และอย่าเข้าใกล้หรือไปเหยียบมูลมันจะไปเหยียบขี้มัน หากเป็นห่วงความปลอดภัยเจ้าที่ปศุสัตว์ก็สามารถพ่นยาฆ่าเชื้อได้ทันทีครับ
ครับ
อย่างไรก็ตามในชาวบ้านลืมนกบางส่วนก็ได้เริ่มทยอยแยกฝูงไปอยู่ที่บริเวณอื่นบ้าง
มาใหม่ๆมาที่เดียวเลยดำมืดไปหมดเลย
ครับผมนี่เห็นไหมนี่ก็ว่านกปากห่างนะ
ก็อย่าไปรบกวนมันนะเพราะว่ามันก็ถือว่าเป็นนกที่ว่าอยู่ในพระราชบัญญัติคุ้มครองเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์ป่าด้วย
มาไกลมาไกล
มาไกลด้วยนะฮะก็ช่วยมันไว้เพื่อให้มันมีชีวิตอยู่
ครับ
ขืนมันมาไกลแล้วเราจับกินเนี่ยนะฮะเดี๋ยวมันก็กลับไปแพร่พันธุ์ไม่ได้นะ
ไม่ได้
นะครับ
นะนกปากห่างนี่กินได้ไหม
กินได้ครับแต่ว่าอย่าไปกินมาเลยนะ
อย่าไปกินเลยอย่าไปกินเลย
เรามีของอื่นกินเยอะ
นะครับไปให้เขามาเขาอุตส่าห์มาไกลมาจากไซบีเรียนะ
นะฮะหนีหนาวมาหนีหนาวมาเพิ่งอุ่น
เขาจะ มาเที่ยวเป็นสัญจร
ใช่นะฮะเหมือนเราเดี๋ยวเราก็ไปสัญจรที่อื่นเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะ <laughs> ไปดู DSI ลุยสอบหาข้อมูลเขาบอกมีขยะติดเชื้อแหมอันนี้
ที่ไหนล่ะครับเนี่ย
นู่นเลยฮะนิคมอุตสาหกรรมบางปะอินพระนครศรีอยุธยาครับ
โอ้ย
ที่ศูนย์สาธารณูปโภคนะฮะท่านพันตำรวจโทพงอินอินทรขาวนะฮะผู้บัญชาการสำนักคดีความมั่นคงกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ฮะ
ครับผม
และก็คณะเดินทางมาตรวจสอบศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับเตาเผาขยะวิธีการกำจัดขยะติดเชื้อจำนวนขยะที่มาเผาทำลายในพื้นที่จังหวัดต่างๆเพราะได้รับการร้องเรียน ร้องด้วยและก็เรียนด้วย เกิดปัญหาขยะติดเชื้อทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงขนาดนั้นเลยนะ
โอ้โหหนักเลย
โอ้โหท่านพันตำรวจโทพงอินบอกว่าการตรวจสอบเพราะว่าวิธีการกำจัดขยะด้วยการเพิ่มอุณหภูมิความร้อนสูงและจุดนี้เป็นสถานที่ที่กระทรวงสาธารณสุขได้มาเผาขยะทำลายยาเสพติดเป็นประจำจำได้ไหมคือที่อยุธยาเนี่ยบางปะอินเนี่ยตรงนี้เนี่ยทุกปี นายกเนี่ยจะต้องไปเผาหรือว่าไปเป็นประธานในการเผายาเสพติดทุกปีปีนึงเป็นตันๆเลยนะ
โอ้ใช่
เพราะว่าเตาเผาเนี่ยมันมีเขาเรียก ความร้อนสูงมาก
ครับ
เผาบางคนบอกว่าเผางี้ควันมันก็เป็นลมแล้วก็คนก็ติดยาเลยไม่ใช่แต่นี่มันเผาร้อนจนมันละลายเป็นไอจนมันไม่กลายเป็นยาเสพติด
พอเดินผ่านไปปุ๊บก็เดินเมาแล้ว
ไม่ฮะอันนี้มันร้อนสูงสูงมากจนเลยระดับที่จะเป็นพิษได้
อ๋อมันเลยแล้ว
จุดนี้นะอย่างที่บอกเป็นที่ทำลายยาเสพติดนะแล้วก็มีผู้ร้องเรียนว่าขยะนำมาทิ้งถูกนำมาจากนู่นนะจากไหนรู้ไหม
จากไหน
โอ้เผาอยุธยาแต่ขยะมาจากสุรินทร์มาจากบุรีรัมย์
โอ้มาไกลจังเลย
โอ้เป็นแหล่งขยะติดเชื้อชาวบ้านเสียชีวิตมาแล้วด้วยเขาว่างั้นนะ
เอา
จากการตรวจสอบพบว่ามี3บริษัทที่เป็นเครือข่ายเดียวกัน
ครับ
ประมูลขนถ่ายขยะติดเชื้อจากสถานพยาบาลขยะติดเชื้อท่านต้องเข้าใจนิดนึงเป็นขยะที่มาจากโรงพยาบาลเช่นพวกบรรดาถุงมือหน้ากากาต่างๆสลิงอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะซึ่งมันติดเชื้อ
ย
บางทีมันก็ติดเชื้อบางทีเชื้อร้ายแรงนะเอวีเนี่ยนะเอามาจาก
ยังไม่ดีแน่
จากสถานพยาบาลต่างๆเขาบอกในภาคอีสานเนี่ยถึง37แห่ง
นะ ครับ
เอามาเผาที่เดียวกันเนี่ยนะที่เตานิคมอุตสาหกรรมบางปะอินเนี่ยนะครับซึ่งดูจากตัวเลขถึงเดือนกรกฎาคมปี55มีปริมาณเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่ครับ
74 ตันครับ
โอ้โห
74,470 กิโลกรัมฮะเป็นตัวเลขที่ไม่ตรงกับจำนวนที่รับแจ้งกันว่างั้น
โอ้ นะ ครับ
เพราะว่านะมันมีไอ้ที่แจ้งเนี่ยแจ้งน้อยแต่มาเผาเนี่ยเผาเยอะกว่านั้นอีก
เผาเยอะกว่านั้น
โอ้ ท่านพงอินเนี่ยบอกว่าตอนนี้ขยะติดเชื้อจำนวนมหาศาลไม่ทราบว่าผู้ประมูลงานนำไปทิ้งที่ไหน เท่าที่ตรวจสอบในจังหวัดสุรินทร์และบุรีรัมย์พบว่านำขยะเนี่ยไปกำจัดโดยวิธีฝังกลบอ้าวแย่แล้ว
ครับ
ขยะติดเชื้อฝังกลบไม่ได้นะครับต้องเผาอย่างเดียวนะครับ เป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องนะเพราะเชื้อโรคจะมีการกระจายไปสู่ชุมชน
ใช่ใช่ ขยะติดเชื้อไปฝังไม่ได้ต้องทำลายเผาไปเลย
ไม่ได้นะฮะ ต้องเผาแล้วเผาที่เตาอุณหภูมิสูงด้วยนะฮะเผาธรรมดาไม่ได้
ครับ
ผู้ใดได้รับความเดือดร้อนนะฮะทำให้เกิดโรคร้ายถ้าพบอยู่ใกล้แหล่งน้ำทำให้เกิดโรคร้ายอันตรายอย่างรวดเร็ว
ครับ
พบว่าทางท้องที่ได้มีการดำเนินคดีกับผู้ที่นำขยะมาทิ้งแล้วปรับไปแต่ยังไงก็ตามทางDSIกำลังจะตั้งศูนย์สืบสวนและสอบสวน
ฮะ
ปราบปรามการลักลอบทิ้งขยะสารพิษและวัตถุอันตรายเป็นช่องทางให้ประชาชนที่พบปัญหาในแจ้งเอ้า ใครที่เจอคนที่ชอบว่าขยะสารพิษขยะมีพิษหรือขยะติดเชื้อหรือขยะโรงพยาบาล
มาทิ้งเนี่ย แจ้งป่ะ
ไปทิ้งที่ไม่ใช่ตรงนิคมนี้นะเพราะตรงนิคมนี้เขาเผาอย่างถูกต้อง
ครับ
แจ้ง DSI เลย
แจ้ง DSI
เขามีศูนย์ของเขานะผมจะบอกให้
เลยนะ อ๋อศูนย์รับแจ้งของ DSI เนี่ยนะ
แล้วท่านคิดว่าโอ้โหไปฝังกลบธรรมดาเกิดมันซึมลงไปในแหล่งน้ำเลยแหล่งน้ำกินแล้วโอ้โหติดเชื้อตายเลย
ไหนเห็นไหม เอาน้ำมากินมาใช้อีก
ไม่ได้นะฮะ
ว้าย
อุ้ย
โอ้ยเป็นยังไงก็ขอความร่วมมือเถอะนะ
ฮะ
อย่าได้ทำอย่างนั้นเลย
แล้วบริษัทเนี่ยนะที่ว่ารับกำจัดขยะเนี่ย
ฮะ ครับอย่ามักง่าย
สตังก็ได้มาแล้วอย่ามักง่าย
อย่ามักง่าย
เขามีที่ที่มาเผามีอะไรต่างๆเนี่ยตัวเองเอามา100 ตันไม่ใช่ว่าขี้เกียจส่งหรือว่าเปลืองค่าน้ำมันเอามาส่งแค่50 ตันอีก50 ตันไปกลบทิ้งอย่างเงี้ย
โอ้โห
โอ้มันไม่ได้เรื่องนะ
ต้องทำลายนะยังไงก็เห็นแก่ส่วนรวมเถอะ
ครับ ฮะ
ว่ามันเป็นอันตรายจริงๆอย่างที่น้าเหงาบอกพอมันฝังกลบลงไปเชื้อมันเข้าไปเกิดน้ำมันซึมอยู่ใต้พื้นดินน่ะเกิดมันก็ไหลลงสู่น้ำ
ใช่ ฮะ ใช่ ฮะ เกิดไหลเข้าไปในแหล่งประปาหมู่บ้านประปาตำบลเงี้ย
โอ้โหเอาละ โอ้
ไม่ได้นะครับ
อย่านะขอความกรุณาเถอะนะ
ฮะ
เอาไปอีกคราวหนึ่งครับ
ครับ
ไปโคราชบ้านผมนี่แหละครับ
ได้แหละครับ
ฟื้นหน้าปลูกมันสำปะหลังสู่ไผ่แรงมาสันว่า
ข้าวมันใช้น้ำเยอะเอามันดีกว่างั้
ครับ ครับ แมนมันปลูกดี
น
โคราชครับนครราชสีมาได้ประกาศให้ชาวนาพื้นที่ทั่วจังหวัดเลยนะครับเนาะ
ครับ
งดเหตุการณ์เพาะปลูกข้าวหน้าปังมาสันว่า
ครับ
เนื่องจากปริมาณน้ำในภายในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ มันต้องเป็นแหล่งต้นน้ำมูลของจังหวัดเหลือหน่อยแล้วครับเกินคนที่ปล่อยเกษตรกรเฮ็ดหน้าเขาหน้าปังได้
ครับ
เฮ็ดให้ชาวนาในตำบลคอมบุรี
เฮ็ดจังใส
ใต้อำเภอคอมบุรีครับ และตัดสินใจลงทุนนำรถไปไถตีแปลงยกล่องแปลงเขาหน้าตัวเองเนี่ย
นี่แล้ว
ใส่ปลูกมันสำปะหลังแทนการปลูกเขาครับเพื่อหวังที่สร้างรายได้มาเป็นค่าใช้จ่ายในการเริ่มต้นฤดูการปลูกหน้าปีหน้า
ครับ
นายสมเกียรติสืบอนันต์ครับเกษตรอำเภอคอนบุรี
เกษตรอำเภอคอนบุรีก็บอกว่าสฤดูกาลเพาะปลูกข้าวหน้าปังปีนี้เนี่ยโอ้ยทั้งจังหวัดกับอำเภอคอนบุรีเนี่ย
ครับ
ร่วมทั้งหน่วยงานชลประทานในพื้นที่เนี่ยประชาสัมพันธ์บอกว่าพี่น้องเกษตรกร
เป็นไงล่ะ
ปีนี้มันบ่มีการส่งน้ำให้เกษตรทำนาปังเหมือนเคยแล้วครับ
ครับ
เพราะว่าน้ำในนาในอ่างเก็บน้ำเนี่ยมันหน่อยเกินไปครับสำนักงานเกษตรอำเภอคอนบุรีก็ได้รณรงค์ประชาสัมพันธ์ในเกษตรกรมาปลูกพืชอื่นนะครับที่ใช้น้ำน้อยแทนการปลูกข้าวนะครับ
แม่นแหละครับเพราะว่าเขาบอกว่ามันสิลดอัตราเสี่ยง ที่จะขาดทุนจากปัญหาภัยแล้งและขาดแคลนน้ำ
นั่นแหละครับ
โดยในพื้นที่อำเภอคอนบุรี
ครับ
มีพืชที่นิยมปลูกสร้างรายได้และทนทานต่อความแห้งแล้ง
ครับ
ก็คือมันสำปะหลังนี่แหละครับ
นี่แล้วนะ
ดังนั้นจึงมีการรณรงค์ให้ ชาวนาหันมาปลูกมันสำปะหลังในแปลงนา
นี่แหละครับ
เนื่องจากดินภายในแปลงนาหลังเพิ่งเสร็จสิ้นการเก็บเกี่ยวสิยังคงมีความชื้นหลงเหลืออยู่
นั่นแหละครับ
เหมาะแก่การอนุบาลท่อนพันธุ์มันสำปะหลังไว้ให้เจริญเติบโตเป็นอย่างดีครับ
นี่ฮะ
เกษตรอำเภอคอนบุรีเพิ่นบอกว่าจังซี่
ครับ
ถึงแม้ว่ามันสำปะหลังที่ปลูกในแปลงนาอาจเสียผลผลิตได้บ่เต็มที่เนื่องจากระยะการเติบโตนะมันอาจสิเลื่อมล้ำกับการเริ่มต้นฤดูกาลพอปลูกข้าวหน้าปีเนาะ
คืออาจจะต้องเก็บเร็วขึ้นเพราะว่าหน้าปีมาแล้วก็จะต้องรีบเก็บมัน
แม่นครับแต่ว่าเขาเพิ่นก็บอกว่าสามารถให้ผลผลิตแก่เกษตรกรส่วนหนึ่งเพียงพอที่สิมีรายได้มาลงทุนปลูกข้าวหน้าปี
ครับ
แทนที่บ่ต้องไปปล่อยที่ว่างไร้ประโยชน์เพิ่นวางซั่น
ปลูกมันไว้เนี่ย
ครับ
มันแรงๆอย่างไรมันก็ยังพอได้กินอยู่
เกษตรกรเกือบ100 ไร่ครับในอำเภอคอนบุรีเพิ่นเห็นแนวทางนี่ก็เริ่มปลูกกันแล้วล่ะ
ครับ
บัดตอนนี้ปลูกไปแล้ว200 ไร่ได้นะเอา
ครับ
นั่นล่ะก็มีรายได้นะครับเนาะสิได้เป็นทุนในการมาเฮ็ดหน้าข้าวหน้าปีต่อไป
นี่ ครับปลูกปอปลูกมันถั่วงาแต่ต้นกัญชาบ่ได้ปลูกมันเกิดเองนะครับ
<laughs> ทุนมันเกิดเองนะ
อันนี้ นี่จะบอกให้พี่น้องนะ เรื่องของปลูกมันเนี่ยผมนำเสนอนิดหนึ่งก็แล้วกัน
ครับผม ครับ
อย่าไปปลูกที่มันถี่มากๆมันหนึ่งเปลืองท่อนพันธุ์สองก็คือพอถี่มากๆหัวมันเล็ก
ครับ
ปลูกให้ยกล่องสูงๆเอาไว้แล้วปลูกห่างๆฟักทองแตงไทย
มันยกรองในนี่บอกว่าแตงอันนี้เหรอปลูกยกร่อง
ยกล่อง
อ๋อ
แบบที่ท่านเห็นเนี่ยคือปลูกให้เขาเรียกล่องให้มันคูณสูงๆกันไว้
ครับ ครับ
พอคูณสูงๆขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
เป็นไง
ดินเนี่ยมันชื้นมันอมความชื้นได้แต่ถ้าเราทำร่องแคบๆเตี้ยๆความชื้นมันหายไปง่าย
ครับ หายไป
ถ้าเราทำดินพูนๆสูงๆปุ๊บความชื้นมันเยอะแล้วอย่าปลูกทีปลูกห่างๆถ้าปลูกทีสมมติไร่หนึ่งเนี่ยปลูกสัก1,000 2,000 ต้น 3,000 ต้นหนึ่งเปลือง
เปลืองละ
โอ้เพราะว่าไม่ได้ขอเขามาฟรีนะต้นมันเนี่ย
ใช่มันแพงมั้ย
แต่ถ้าเกิดว่าเราปลูกไร่หนึ่งสักประมาณ1,000 ต้น 1,200 ต้นเนี่ยหนึ่งก็คือไม่เปลืองท่อนพันธุ์สองพอมันห่าง
ห่างกันหน่อย
เวลามันลงหัวเนี่ยหัวมันไม่ชนกัน
มันหัวมันจะ มันจะได้ไม่ต่ำหัว
มันไม่ตำกันแล้วหัวมันใหญ่เพราะยิ่งปลูกทีหัวมันยิ่งเล็ก
ไม่ต่ำกัน ครับ ครับ
ปลูกห่างๆเข้าไว้
แมน มันญาติอาหารกัน
นั่นแหละครับนะอันนี้ผมแนะนำมานะไม่งั้นเนี่ยก็เป็นห่วงไม่งั้นท่านปลูกแบบหลุมพอเอาเจาะอย่างเงี้ยแล้วก็ไปคืบหนึ่งไปปักคืบหนึ่งไปปักเนี่ยเปลืองต้นพันธุ์ด้วยแล้วหัวมันก็ไม่ใหญ่เอาหัว
ญาติอาหารกัน อ้าว นะ เอาให้ ห่างๆกันหน่อย
ห่างๆกันเข้าไว้เป็นศอกเป็นแขนเลยเนี่ยยิ่งดีเป็นเมตรเลย
ครับผม นี่แหละเพราะว่าน้าเหงานี่เรื่องเกษตรนี่แกรู้เพราะว่าในจบมาเกษตรโดยตรง
นะครับ <laughs>
นะฮะ
นะฮะ
ขอบคุณ SMS ที่ท่านผู้ชมได้ส่งมายังรายการสภาชาวบ้านของเรานะครับ
ครับ
4123456 ทุกๆข้อความเลยนี่เนี่ยเห็นไหมบอกชอบคุณวอเจียราวัฒน์มากค่ะชอบก้อยแม่มาขอนะครับนะ
<laughs> ไม่ใช่ชอบแบบอย่างนั้น
อย่าร้อยมันนานแรง
<laughs>
ขอบคุณทุก SMS ทุกถ้อยคำทุกข้อความที่ส่งมาครับผมก็ช่วงหน้าเป็นไรสภารับเรื่อง
ครับ สภารับเรื่อง
และสภายาใจยังรออยู่นะฮะ
ครับ
นวกับน้องโอปอรออยู่ตรงนั้น
ครับ
ผมต้องไปก่อนแล้วครับนางเอาครับผมครับ
ไปก่อนถ้าลุงเลี้ยงไปก่อนผมก็จะนั่งอยู่แล้วลุงเลี้ยงลุกขึ้นอย่างเงี้ยลุงเลี้ยงไปก่อนแต่ถ้าผมไปก่อนผมจะไปอย่างงี้ไปก่อน
อ้าว ไปก่อน ไปก่อนนะ
นะฮะ
งั้นผมลุกก่อนเฮ้ย ไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับครับ
<laughs> สวัสดีครับลุงเลี้ยงครับ ครับ